รับประทานอาหารด้านนอกนะคะแล้วก็ ทานน้ำด้านนอกนะคะ
แหวนเพชร8 กะรัตที่ชนสวัสดิ์อัศวเหมมอบให้เป็นสื่อรักแก่เจนี่เทียนโพสุวรรณจนผู้คนในโซเชียลเน็ตเวิร์กตั้งฉายาเสียดสีให้ทันทีว่าเป็นสะใภ้หมื่นล้านและมีการแชร์คลิปวิดีโอเพลงเขียนไว้ข้างเตียงที่ร้องโดยตู่นันทิดาในงานคอนเสิร์ต Three Men and Dream Girls สะท้อนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันสามีป้ายแดงของเจนนี่อย่างเอชนสวัสดิ์อัศวเหมถูกตั้งฉายาว่าสปอตใจดีอบจ.เนื่องจากตอนนี้ชนสวัสดิ์ดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจ.สมุทรปราการตระกูลอัศวเหมมีธุรกิจอีกจำนวนมากรวมกว่า 22 บริษัทส่วนใหญ่ประกอบกิจการอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจพลังงานและธุรกิจโรงแรมมีทุนจดทะเบียนรวมทั้งสิ้น 1,707 ล้านบาทและยังมีสินทรัพย์รวม 1,387 ล้านบาทหากดูการจัดอันดับของนิตยสารฟอบเอเชียปีล่าสุดพบว่าทรัพย์สินของตระกูลอัศวเหมเทียบได้กับอันดับที่ 40 ของบุคคลที่รวยที่สุดในเมืองไทยตามที่ได้จัดอันดับไว้เจนนี่เทียนโพสุวรรณจึงเป็นนักแสดงสาวรายล่าสุดที่สละโสดกับนักธุรกิจที่รวยติดอันดับมหาเศรษฐีต้นๆของเมืองไทยต่อจากตั๊กบงกชคงมาลัยปัจจุบันชนสวัสดิ์อายุ 45 ปีเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2511 เป็นลูกชายคนสุดท้องของวัฒนาอัศวเหมนักการเมืองชื่อดังอดีตรัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรมอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โดยนายวัฒนายังคงหลบหนีคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก 10 ปีในคดีที่วัฒนาใช้อำนาจข่มขู่หรือจูงใจให้ผู้อื่นร่วมออกโฉนดที่ดิน 1,900 ไร่ทับที่คลองสาธารณประโยชน์และเทขยะมูลฝอยนำไปขายให้กรมควบคุมมลพิษก่อสร้างโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียคลองดานอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ก่อนหน้านี้ชนสวัสดิ์เคยเป็นนักแข่งรถชื่อดังก่อนจะมาจับงานทางการเมืองตามรอยผู้เป็นพ่อเริ่มจากเส้นทางการเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสมุทรปราการและเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลสมัครสุนทรเวชเมื่อปี 2551 ก่อนที่จะลงเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเมื่อปี 2554 ชื่อเสียงที่ผ่านมาของชนสวัสดิ์ถือเป็นแบดบอยคนหนึ่งเพราะเคยมีคดีตั้งแต่ก่อเหตุข่มขู่ตำรวจสน.มักกะสันหลังขับรถมากับโยยศวดีหัสดีวิจิตรและเออัญชลีหัสดีวิจิตรและถูกตำรวจวัดแอลกอฮอล์เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2550 จนในที่สุดศาลอาญาพิพากษาจำคุก 1 ปีแต่ให้รอลงอาญาไว้ 3 ปี